เป็น ไวท์ดอท แก้ไงให้หายคะเป็น ไวท์ดอท ใช่ไหมคะหนึ่งเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเออ ไวท์ดอท เกิดจากอะไรเอ่ย ไวท์ดอท เกิดจากการที่หัวนมของเรานะคะมันเกิดแผลยกตัวอย่างเช่นลูกกัดเต้าลูกกัดลูกขบหรือเอาปากลูกออกจากเต้าเราแบบแบบลูกบี้แล้วกัดหัวนมเราหรือเราใช้เครื่องปั๊มนมแล้วเราใช้เครื่องมันแรงแล้วมันเป็นแผลและมันสมาน ไวท์ดอท มันเกิดจากการที่ฉันเป็นแผลนะและฉันก็กำลังสมาน พอฉันสมานใช่ไหมคะฉันก็จะต้องปิดรูตรงนั้นที่มันเป็นแผลเอาง่ายๆเหมือนเราหกล้มเข่าเราแตกเข่าเราถลอกใช่ไหมคะเนาะร่างกายของเราเองก็จะพยายามสมานนะคะไอ้เข่าที่มันแตกเป็นแผลนะคะเนาะให้มันปิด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 กันทีเนี้ยเวลาที่มันปิดกันใช่ไหมคะหัวนมของเราที่มันแตกเวลามันปิดกันมันจะแบ่งการปิดออกเป็นปิดบางส่วน ปิดบางส่วนก็คืออาจจะเป็น ไวท์ดอท แต่น้ำนมก็ยังไหลดีไม่มีปัญหาอะไรสะทกสะท้านอะไรใดๆกับอีกอันนึงคือมันปิดปกคลุมแผลมันทั้งหมดเลยแล้วมันดันไปปิดอีท่อรูเปิดด้วยมันก็เลยทำให้น้ำนมของเราค่ะไหลได้ไม่ดีไหลได้ไม่สะดวกนั่นเองทีนี้ถ้าสมมุติว่านมมันไหลดีอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันถ้าถ้าแบบมันไหลดีมันไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรนมไหลดีไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หายไปไม่ต้องยุ่งเกี่ยวอะไรใดๆแต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็น ไวท์ดอท แล้วมันเจ็บจี๊ดๆตรงบริเวณนั้นแล้วก็น้ำนมเริ่มออกน้อยนะคะเนาะเออเราจะดูแลตัวเองยังไง เราในเราจะดูแลตัวเองคือในเบื้องต้นก่อนในเบื้องต้นของเราก็คือว่าให้คุณแม่ค่ะไปตัดผ้าก๊อซก็ได้นะผ้าก๊อซเช็ดปากน้องหรือว่าจะเป็นสำลีก็ได้นะคะเนาะยกตัวอย่างเช่น ไวท์ดอท ค่ะมันเป็นจุดที่หัวนมของเราตรงนี้ให้เราตัดผ้าก๊อซหรือว่าสำลีค่ะขนาดใหญ่กว่าอีจุด ไวท์ดอท ของเราค่ะนิดนึงตัดมาให้มันใหญ่กว่านั้นนิดนึงจากนั้นค่ะเราเอาไปชุบกับน้ำเกลือน้ำเกลือก็คือว่าเดินเข้าไปในเซเว่นหรือว่าร้านขายยาได้เลย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์น้ำเกลือที่ล้างตาล้างจมูกนั่นแหละค่ะคุณแม่ขามันคืออันน้ำเกลืออันนั้นแหละเอาไปชุบกับน้ำเกลืออันนั้นนะคะเพื่อความเข้มข้นมันจะทำให้เหมือนแบบไอจุด ไวท์ดอท ค่ะมันนิ่มตัวแล้วหลุดออกได้ง่ายมากขึ้นอ่าประมาณนั้น เราไปชุบให้มันชุ่มชุ่มอ่าชุ่มชุ่ม feel เหมือนแบบพัมแมสมาร์กหน้าอ่ามาร์คมาร์กหน้าของเราจากนั้นเราไปโป๊ะนะคะตรงหัวนมที่มันเป็น ไวท์ดอท เวลาที่เราโป๊ะเราใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็คือจับเวลา ห้าถึงสิบ นาทีพอครบ ห้าถึงสิบ นาทีเสร็จปุ๊บเอาไอ้แพ็กก๊อซหรือว่าสำลีที่เราชุบกับน้ำเกลือค่ะออกและจากนั้นค่ะเอามาเขี่ย feel เหมือนแบบเราเขี่ยมันเล็กน้อยเบาๆกรุบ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 นะคะแล้วเราลองเอานิ้วมือของเราค่ะลองสะกิดบีบมันแบบนี้ซิมันออกไหมเบาๆนะเออนะคะเนาะถ้ามันหลุดก็คือจบเลยแต่ถ้ามันไม่หลุดไม่เป็นไรนะคะ step ต่อไปก็คือว่าเราจะต้องมีการปั่นจี๊ดเพื่อทำให้เหมือนแบบท่อน้ำนมมันแบบมีการที่แบบถูกบีบไล่เออไขมันแกออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้นิ้วโป้งนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของเรานะคะขึ้นมาแล้วก็ดึงหัวนมของเราขึ้นมาดึงตรงโคนนะดึงตรงโคนฐานนมเนี่ยค่ะดึงขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็หมุนคลึงปั่นเบาๆประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีจากนั้นเริ่มบีบนมด้วยมือหรือว่าใช้เครื่องปั๊มนมหรือว่าถ้าลูกยอมดูดให้เขามาช่วยดูด ไวท์ดอท จะหลุดได้เร็วมากๆนะคะแล้วทำซ้ำ ทุก สองถึงสาม ชั่วโมงทำซ้ำ สองถึงสาม ชั่วโมงทำซ้ำ สองถึงสาม ชั่วโมงทำซ้ำทำอย่างน้อยประมาณสักสามครั้งขึ้นไปแล้วก็ดูซิมันดีขึ้นหายไปหรือไม่แต่มันไม่เลิศเลยแม่นะคะเนาะอาจจะต้องคลินิกนมแม่ใกล้ฉันพยาบาลนมแม่ใกล้ฉันเออนะคะเนาะอยู่ใกล้บ้านแม่ไหมถ้าอยู่ใกล้บ้านแม่ก็แวะมาได้